นี่ครับ ไม่รอดครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนิดเดียวไม่น่าจะพอกินครับ แต่ว่าเรามีอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวตัวนี้ ย่างไปด้วยกันผัดกะเพราเหมือนกัน ตัวกำลังกินเลยครับ นี่ครับถอนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปลนไฟเพิ่มครับเอาขนอ่อนออกไปหมด นะครับ ได้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปชำแหละกันเลยครับผม
Okay.
ครับ เดี๋ยวเรามาชำแหละกันเลยครับผม เราแหวะท้องกันเลยครับผม ไม่มีอะไรเลยครับ นะครับ อันนี้ตับครับ แดงๆเลยสดมาก นี่หัวใจ เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเราจัดเมนูคั่วนกกระยางกันเลยครับ นี่ครับ เครื่องสมุนไพรเรา ยังไม่ครบนะครับ ขาดกระเทียมกับหอมแดงกำลังปอกอยู่ อันนี้นก เดี๋ยวเรามาสับนกกันก่อนครับ เนี่ยสับละเอียดแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ เครื่องสมุนไพรเราพร้อมแล้ว พร้อมจะตำ มีพริกข่าตะไคร้ กระเทียมหอมแดงใบมะกรูด ก็กระชายนะครับ เดี๋ยวมาตำกันเลยครับ ใส่พริกไทยไปหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใส่ตะไคร้กับข่าไปก่อนนะครับ แล้วใส่พริกเข้าไปเลยนะครับ ใส่กระเทียมลงเลย ใส่ผิวมะกรูดลงไปหน่อยครับ สักครึ่งลูก
แนะนำกิน
ใส่พริกแห้งไปสองเม็ด ใส่หอมแดง นะครับหอมแดงตำพอหยาบๆได้ อร่อยแน่นอน ใส่ เครื่องพริกแกงมาแล้วก็ คั่วให้หอมครับ คั่วหอมดีแล้วก็ใส่นกผัดลงไปให้แห้งครับ ใส่น้ำมันหอยหน่อย ฝาเขียวหน่อยนึง น้ำตาลนิดหนึ่ง ดีหน่อยครับ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะครับ เราใส่หน่อไม้เปรี้ยวด้วยนะครับ
เออ เราเราจะทำพริกสำแดง แหมบอกเกะกะเกะกะนี้ ไม่ใช่กินแล้วเกะกะเกะกะอย่างไอ้ตัว ไอ้หัวประมังที่เลยเอออันนี้เกะกะ แหม เราพริกสำแดง ก็สิ่งสารชอบ มันเลยตายหมดไง ตรงกับรูเออ
ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับ ใส่กะเพราลงไปเลยครับ ขั้นตอนสุดท้าย
เรียบร้อยแล้วครับ หม่ำได้เลย
เสร็จแล้วครับ